ใครที่อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งๆ ออกเสียงได้เป๊ะ แต่เนี่ย มันยาก มันไม่รู้จะออกเสียงยังไง ดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ มีอยู่ สาม วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกค่ะ เปิดไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำศัพท์นั้นๆ พร้อมกับคำว่า pronunciation มันจะขึ้นเป็นคำอ่านง่ายๆ พร้อมกดเสียงฟังได้เลยค่ะ มีรูปปากขึ้นให้ว่าต้องขยับปากแบบนี้ให้ด้วยค่ะ วิธีที่ สอง เปิดหาการออกเสียงของคำใน monolingual dictionary ก็คือพจนานุกรมที่แปลอังกฤษเป็นอังกฤษนั่นเองค่ะ เช่นพวก Cambridge Oxford ส่วนตัวละคะน้าชอบ Cambridge Dictionary เพราะว่าเสียงมันเป็นธรรมชาติดีมาก เลือกได้ด้วยว่าเราอยากพูดแบบ American หรือ British English วิธีที่ สาม ไปที่เว็บไซต์ youglish dot com ค้นหาคำที่เราต้องการออกเสียงในช่องนี้ มันจะไปดึงวิดีโอบน YouTube ที่มีคนเคยพูดคำนี้ไว้แล้วมาเป็นประโยคเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ เลือกสำเนียงได้ด้วย ยู เอส ยู เค Australian อยากพัฒนาทักษะการพูดของเราให้แข็งแรง เก่งไว มั่นใจกว่าเดิม ขอแนะนำคอร์ส Speaking Skills Boosters สมัครวันนี้ในราคาพิเศษ Early Bird ดูรายละเอียดและทดลองเรียนฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farang angmor ดอท คอม เลยนะคะ And that's it for today. Bye!